สวัสดีครับ
อืม
ผมชื่อสุดที่รัก
อืม เอาเรา
พอดีบู
เอาพันนิบูลเอาแต่งต่อยเตรียมตัวต่อยหนึ่งสองสามตั้งท่า ตั้งท่าเอาโอเค ตั้งการ์ด ต่อยซ้าย ต่อยขวา เตะยิกยิก เตะยิกยิก ยิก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  ตีเข่ายิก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 ตีเข่า ตีเข่าไอ้ชิโอ ตีศอก ตีศอก ไม่ใช่เกิด ใครสอน ใครสอนตีเข่าที
แม่แม่บอกปล่อยมัด
ปล่อยมา นี่ แล้วอะไรต่อคะ
ปล่อยมัด
ปล่อยมัดโน
น่ะน่ะ
เอา
ให้แม่เป็นดิน
ให้แม่เป็นดิน แล้วแม่ต้องทำยังไงคะ
แล้วรักปล่อยมัด
อุ้ย เสียงไงคะ
ปล่อยมัด
ตด ใครตด
รัก
หอมแม่ดมสิ
ไม่หอมเหม็น
อ๋อไม่เหม็น
หอมเหม็น